สุดจริงได้เทียบแทนกันได้เลยอะแล้วจะเกร็งท้องแบบเกร็งแบบเกร็งอะแล้วก็แบบกึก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 เหมือนเราเกร็งหน้าท้องแล้วแบบซิทอัพขึ้นอะสำหรับใครที่ไม่ออกกำลังกายอะทางลัดแบบโคตรลัดเลยอะทุกคนโคตรสบายนอนเฉยๆ30 นาทีแต่มีกล้ามเนื้อ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะขวัญนะคะ วันนี้ ขวัญกำลังจะไปข้างนอกค่ะ แล้วก็ไปอยู่แหละเนาะแต่รถมันติดมากเลย ขวัญจะพาทุกคนเนี่ยไปที่ DII ค่ะ ซึ่งทุกคนอาจจะเคยดูคลิปเห็นกันอยู่แล้ว แต่ที่ต้องมาพูดถึงแล้วก็ทำคลิปในวันนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยอย่างที่เรารู้กันว่า ฟิตเนสมันปิด พอฟิตเนสมันปิดปุ๊บขวัญไม่ได้ออกกำลังกาย คือเป็นคนที่ไม่สามารถคุมตัวเองให้ออกกำลังกายยาวๆได้ โดยที่ไม่มีเทรนเนอร์มาคุมหรือไม่มีครูคอยจี้อะทุกคน ขวัญก็เลยอ่ะโอเค ในเมื่อฉันช่วงโควิดเนี่ย ฉันออกกำลังกายได้น้อย เน้นๆก็อาจจะเป็นแค่ cardio ตีแบด <laughs> ตีแบดต่างๆนานา ก็เลยคิดว่า ถ้าฝึกพวกกล้ามเนื้อต่างๆอ่ะไม่ได้ทำแน่ๆ ไม่มีแบบว่าน้อยนิดแน่ๆ ในการที่อาทิตย์หนึ่งของเราจากเดิมที่แบบเล่น 3-4 วันต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะ DII ช่วยเราได้ค่ะ เพราะ DII ยังไม่ได้ปิดนะคะทุกคน แล้วคือมันประจวบเหมาะกับที่ DII ค่ะ เขาเอาเครื่องเป็น Pro Max เข้ามา เครื่อง Pro Max เนี่ยเป็นเครื่องทำซิกแพคที่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ มันไม่ได้ทำเฉพาะซิกแพคหรอก คือมันสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ ปกติที่ขวัญทำ Reshape Villa มันคือการตบให้เนื้อมันกระชับขึ้นใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อ ไม่ได้ทำให้เนื้อตรงนั้นมันแข็ง แต่ทำให้กระชับ แต่การทำ Pro Max อะทำไปครั้งแรกทุกคนมันเทียบเท่ากับการซิทอัพอะขวัญทำที่บริเวณหน้าท้องกับต้นขา แบบเฮ้ยมันเหมือนเราซิทอัพแบบกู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 อยู่ตลอดแล้วหน้าท้องเราแข็งแข็งเหมือนเราทำออกกำลังกายอะทุกคน คือมันโอเคมากๆขวัญก็เลยอะวันนี้จะไปซ้ำนะคะ เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอไปให้ดูเลย แล้วก็ถือโอกาสในช่วงที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนขวัญหรือใครที่ไม่ได้ชอบการออกกำลังกาย แต่อยากมีซิกแพคอยากหุ่นดี ขวัญว่าโปรแกรมนี้ตอบโจทย์ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นยังไงอะไรที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่ตอนนี้ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องมีสเปรย์นะไม่ต้องกังวล เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการทำตัว Reshape Villa ก่อนนะคะ นี่คือเครื่องของเขาที่เคยเห็นกันนั่นแหละ นะจ๊ะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันค่ะ ให้ดูนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่จากการ ออกกำลังกายที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้มันก็รู้สึกว่ามันมีเนื้อนิ่มๆนั่นนู่นนี่เราก็จะใช้เครื่องนี้นะคะ เก็บ ตรงพวกเอวอะไรอย่างเงี้ยให้มันกระชับขึ้น คือเป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับคนที่แบบไม่ชอบออกกำลังกายตัวนี้คือตอบโจทย์
นี้เราก็ได้เริ่มทำกันแล้วนะคะสำหรับตัว Reshape Villa เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่มีเนื้อเยอะๆจับไปแล้วแบบเนื้อไม่กระชับใครที่แบบทำ IF อะค่ะคุมอาหารอย่างเดียวแต่ไม่ออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนว่า1น้ำหนักคุณลงแต่สัดส่วนคุณไม่กระชับเพราะฉะนั้นแล้วเครื่องตัวนี้มันสามารถช่วยให้มันกระชับได้มันเป็นทางลัดมากๆสำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบออกกำลังกายคือที่เนี่ยเป็นทางลัดมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายอะต้องเน้นๆอย่างนี้เลยนะคะนี่อย่างส่วนตัวขวัญเป็นคนออกกำลังกายใช่ปะปกติแล้วถ้าไม่ได้ฟิตเนสปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยขวัญจะทำตัวนี้ประมาณเดือนละครั้งเพื่อ maintain หุ่นไม่ได้แบบทำถี่ๆติดๆกันแต่ช่วงเนี้ยก็คือต้องทำทุกอาทิตย์เพื่อให้มันแบบไม่ได้หลุดไปไกลไม่ได้พังไปเยอะอะค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะไปทำจะเป็นเครื่องโปรแม็กใช่ไหมคะโปรแม็กตัวนั้นมันจะทำแบบพวกซิกแพคสร้างกล้ามเนื้อมันสามารถลงได้ทั้งแบบต้นขาขาใน แขนท้องก้นโกยอะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยนะก็คือ work มากเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเครื่องนู้นทำยังไงนี่อันนี้ขวัญก็ทำช่วงบริเวณขาหลังอยู่นะคะแล้วก็พี่เขาก็ไล่ลงไปให้ถึงขาด้านล่างเลยก็แบบเป็นการแบบเหมือนนวดไปในตัวสบายดีค่ะทุกคนทำได้ทั้งตัวเหมือนกันคนที่ท้องหรือว่าแบบคลอดลูกแล้วเนื้อไม่กระชับตัวนี้ก็มาทำได้นะคะมันช่วยได้แบบช่วยได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวขวัญขึ้นรูปให้ดูเลยว่ามันสบายมากเวลาถ่ายรูปนั่นนู่นนี่หรือไม่ก็ไปดูใน IG อ่ะทุกคนก็จะเห็นรูปว่า มันกระชับมันแบบมันเป็นยังไงอ่ะเนาะประมาณนี้เดี๋ยวขอทำก่อน ใส่แมสต่อ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำตัวซิกแพคกันต่อนะคะ ใส่แมสก่อนนะ ตัวเครื่องนะคะเดี๋ยวตอนทำเนี่ยขวัญจะถ่ายเยอะไม่ได้เพราะว่าเขาให้เก็บพวกแบบว่าโทรศัพท์นั่นนู่นนี่ iPad ก็ไม่ออกมา <laughs> เก็บพวกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะเพราะมันจะมีคลื่นบางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็คืออาจจะไม่ได้ถ่ายมาเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูเอาแล้วกันนะคะเป็นรัดไว้นะคะเครื่องนี้มันจะเหมือนแบบเราซิทอัพกี่ทีนะ
2-3 หมื่นครั้งเลย
2-30,000 ครั้งเลยนะคะมันจะแบบกึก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 เดี๋ยวขวัญให้ถ่ายตอนที่เครื่องทำงานแรกๆให้แป๊บนึงแล้วเราก็จะเลิกถ่ายกันนะคะทุกคน เปิดเครื่องแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวก็จะค่อยๆปรับว่าเราไหวอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงบ้าง มันจะเหมือนแบบ มันจะกึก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 เหมือนการบีบท้องค่ะทุกคนแต่มันไม่ได้แบบ เจ็บหรืออะไรนะ เนี่ยมันจะตึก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 ทุกคนเห็นไหม ได้ยินว่าได้ยินว่า อันนี้ที่ขาลงขา เนี่ยการทำงานของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จปุ๊บมันจะรู้สึกแน่นเลยทุกคน เนื้อมันจะแน่นๆแข็งๆอ่ะ พรุ่งนี้มันจะละแบบถ้าบางคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย พรุ่งนี้มันจะแอบแบบล้าๆเหมือนเราซิทอัพมาออกกำลังกายขามาสควอตแบบต้นขาด้านในมาอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเป็นอย่างมากจริงๆทุกคน ช่วงนี้คือขวัญแบบต้องพึ่งอะไรแบบนี้เลย เดี๋ยวขอทำก่อนนะ ประมาณ1ครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน คนขาคือ feel มันจะเหมือนเราซิทอัพจริงๆอ่ะ มันจะเกร็งท้องแบบเกร็งแบบเกร็งอ่ะ แล้วก็แบบกึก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 เหมือนเราเกร็งหน้าท้องแล้วแบบซิทอัพขึ้นอ่ะ มันแบบ อื้อหือ สุดจริงได้เทียบแทนกันได้เลยอ่ะ แล้วขวัญเป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้วไง ซึ่ง โอเคมากๆ แต่สำหรับใครที่ไม่ออกกำลังกายอ่ะ ทางลัดแบบโคตรลัดเลยอะทุกคนโคตรสบายนอนเฉยๆ30นาที แต่มีกล้ามเนื้อ ทำได้บ่อยนะคะอันเนี้ยประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งทำทีก็ได้นะคะ ดีมาก แต่เครื่องนี้นะคะทุกคนค่ะที่ทำอยู่เนี่ยตอนเนี้ยที่เป็นซิกแพคอันเนี้ยนะมันจะมีข้อจำกัดนะก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่แบบจะติดได้ทั้งหมดถ้าใครที่เคยผ่าตัดมีเหล็กในตัวหรือว่าแบบติดห่วงอะไรต่างๆนานาที่คือต้องทำการสอบถามแล้วก็คุยประวัติกันก่อนถ้ามันมีเรื่องเลือดเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ติดเครื่องนี้ไม่ได้นะคะต้องมานั่งคุยกันก่อนด้วยเพราะว่ามันจะเป็นคลื่นอะขวัญก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นคลื่นความถี่อะไรยังไงแต่มันก็ไม่ถ้าเป็นประจำเดือนอย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ต้องศึกษากันนะคะสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนี้เนาะก็ให้มา add ไลน์มาถามกันก็ได้หรือมานั่งคุยกันที่คลินิกเลยว่าเออหนูทำได้ไหมหนูติดตรงนี้แล้วเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยจะได้แบบเห็นผลชัดๆแล้วก็ไม่ไปรบกวนโรคที่เราเป็นอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเลเวล ต่อไปแล้วไม่รู้แล้วว่าอันนี้เป็นคลื่นไหนละ
กระตุ้นต่อมน้ำเหลือง
กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองอันนี้
เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น
เนี่ย ฟังคือเสียงแต่ละรอบมันจะไม่ค่อยจะเหมือนกันนะคะทุกคนถ้ามันเป็นแบบประมาณ10นาที5นาทีแรก10นาทีแรกก็จะเป็นอีกโทนนึงประมาณแบบอ่ะใกล้ๆท้ายๆแล้วก็จะเป็นอีกโทนนึงก็อยู่ที่ว่าจังหวะอะไรยังไง นี่ ดี ชิลมาก ให้ดูกันว่าตัว Reshape เนี่ยเขาจะช่วยทำให้เนื้อเนี่ยมันกระชับขึ้นขวัญทำมาแบบหลายครั้งมากๆมันก็กระชับมากๆเลยค่ะใครที่แบบจับไปแล้วมีเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยคือตัวนี้สามารถช่วยได้นะคะ นี่